สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกทุกท่าน <laughs> ทานข้าวกันหรือยังเนาะ ไปงานมาก็กลับมาถึงบ้านแวะสวนสักนิดดูต้นไม้สักหน่อยค่ะ เห็นไหมคะ มะม่วงบ้านพิมพ์กำลังจับดอกจับผลนะคะ ใครมีโอกาสแวะผ่านไปผ่านมาเชิญนะคะ หรืออยากจะมากางเต็นท์นอนที่บ้านก็ได้นะคะ เอาเต็นท์มาด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะกำลังดกเชียวโอ้ยเป็นพวงเป็นพัน ใครอยากมาทาน มะม่วงน้ำปลาหวานก็ไม่หวงนะคะ มีกุ้งแห้งมีปลาป่นมีปลาแห้งนะคะ จะทำให้ทานนะคะ หรือปลาแดกตอนนะคะปลาแดกตอนนี่มะม่วงเขาเรียกมะม่วงไข่ประมาณนั้นแหละค่ะมะม่วงไข่นะคะเนี่ย นี่อกล่องค่ะ ที่กำลังเป็นอยู่นี่อกล่องนะคะ ที่ฝั่งนู้นก็แถวนู้นข้างหน้าจะเป็นมหาชนกนะคะ มะม่วงป่าก็มีคือปลูกไว้อะค่ะ ปลูกไว้ เอาไว้ทำร่มนะคะ แต่ว่าอุ้ยออกดอกออกหมากออกผล มากมายก่ายกองใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมา อยากมาเที่ยวหาอยากมาแวะนะคะ มาทานมะม่วง ด้วยกันนะคะ จะทำน้ำ ปลาหวานน้ำม่วงมะน้ำปลาหวานกะปิก็ได้ปลาร้าก็ได้อร่อยอร่อยนะคะอร่อยอร่อยนะคะมะม่วงเยอะมากนะคะ20-30ต้นค่ะตัดออกก็เยอะมากนี่ค่ะมะม่วงในสวนนะคะ มะม่วงในสวนมะปงมะปรางขึ้นนะคะเนี่ยค่ะไม่มีปัญญามาเก็บค่ะมันรกค่ะ หาโอกาสก่อนนี่ค่ะมะปรางก็กำลังขึ้นสุกก็มีนะคะ สุกก็มีไม่ได้เข้ามาดูค่ะ กินซะเลย กำลังออกดอกออกผล ค่ะ จับดอกอยู่ นะคะ ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาอยากแวะหา อยากมาทานมะม่วงนะคะ เชิญได้นะคะ มันจะเป็นไปถึง2-3 เดือนนู่นค่ะมะม่วงนะคะ ไม่กล้าเดินไกลค่ะกลัวงูฉก <laughs> นี่ก็มะยมชิดนะคะไปจับลูกอยู่ ค่ะนู่นค่ะ สวนยาวไปถึงนู่นนะคะ อุ้ย ดอกผลเยอะมากเลยค่ะ กำลังเป็น มะม่วงบ้านพิมจะหวานมากมันเป็นกระดินนะคะ เป็นกระดิน ค่ะเป็นกระดิน ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาอยากมาชิมมะม่วงนะคะ เชิญได้นะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานอร่อยอร่อยนะคะ ชมพู่ก็กำลังจับดอกนี่ค่ะ ชมพู่ นะคะ ชมพู่กำลังจับดอก ดอกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ หวานมากนะคะ ชมพู่ค่ะชมพู่อร่อยกรอบค่ะเคี้ยวนี่ดังกรุบกรับกรุบกรับ มะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวาน แซ่บอร่อยค่ะกำลังจับดอกเลย ใครผ่านไปผ่านมาอยากจะมาทานมะม่วงน้ำปลาหวานแวะมานะคะ นะคะ ไม่หวงค่ะ ไม่หวง ไม่หวงนะคะ ไม่หวง นี่ค่ะ ดอกอยู่ที่ต้นหมากอยู่ที่ต้นนะคะ กินได้ไม่หวงเลยนะคะนู่นค่ะ เห็นไหมคะกำลังลูกใหญ่ก็มีค่ะ มันสลับค่ะ สลับกันบางที2 ปี ก็จะ เป็นแบบลักษณะไงคะ บางต้นนะปลูกได้2 ปีก็ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นดอกขึ้นผลแล้วได้กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะเนี่ยด้านหน้านะคะมะม่วงพิม ใครอยากจะมาทานมะม่วงน้ำปลาหวานจะทำให้ทานค่ะ จะเอาแบบมีปลาร้าปลาแดกก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีปลาร้าปลาแดกก็ได้ หรือจะทำเป็นกะปิก็ได้นะคะกะปิน้ำปลาหวาน หรือจะเอาปลาร้าน้ำปลาหวานปลาร้าตอนเป็นตอนเป็นตอนนะอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นเต็มเลยค่ะมะม่วง เชิญชวนนะคะ ใครอยากมาเที่ยว หาก็เชิญได้ค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ อร่อยและก็อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จับลูกไม่หวงค่ะ ไม่หวงนะคะ มาได้มาเด็ดได้ค่ะ มาเด็ดกินได้นะคะ นี่ค่ะ เชิญชวนนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ